นะครับวันนี้รถทางเทศบาลนะครับ
ว่าไง
ตำบลบางใหญ่นะครับ รถขยะนะครับผมมาเช็คดู Data สดหัวฉีดนะครับ อ่าเนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ นี่เดินเบานะครับนี่คือเดินเบานะครับ หัวฉีดนะครับหัวฉีดตันนะครับผม อืม ก็ลบสามขึ้นไปนะครับก็เริ่มที่จะตันแล้วนะครับ หนึ่งสองนี่ก็ยังปกติอยู่นะครับ นะครับแรงดันไฟปกตินะครับอ่าพ่อเร่งเครื่องนะ
ยังไงให้หมด
เร่งเลย อ่าหัวฉีดก็ทำงานได้นะครับเวลาเร่งเครื่อง อ่าพ่อ เดินเบา อันนี้เดินเบานะครับ ก็มีติดลบอยู่นะครับผม อ้าวเร่งเครื่อง ว้า อ่าแรงดันในรางก็ปกตินะครับ โอเคครับ